น้องยิมจะได้มี
ยิมยังค้างอยู่อ่ะ
อะไรค้างอยู่ครับ
ฮะ น้องยิมอยู่ไหน?
ยัง ไม่ไม่ยังค้างอยู่เรื่องอะไรนะ ChatGPT วันนั้นนะ
อ๋อ อย่างงี้ แป๊บหนึ่งนะ
ช่างมันเถอะ
เอาเรื่อง เอาเรื่องลงจากเครื่องบินก่อน
ไม่เอาเรื่องนี้ดีกว่า
เอา
เอาเรื่อง เอาเรื่องที่ยิมจะ จะ
พรุ่งนี้
จะ จะแย้มดีกว่า
จะย้ำพรุ่งนี้
อา โอเค ไม่ ตอนแรกผมจะ
Recap ก่อน แล้วหลังจากนั้นค่อยไป step ต่อไป น่าจะ step ต่อไปเรื่อง
แย้ แย้มโลมา
คือยิมยัง
แย้มโลมา แย้มโลมา
คือตอนนี้ยิมเอาตัวเองออกจากความคิดเด็กเหี้ยไม่ได้อยู่อ่ะแนนไม่รู้จะช่วยไง เอาเป็นว่าเหลือ recap ตั้งสติ recap วันนี้ รอพรุ่งนี้อะไร แล้วเรื่อง ChatGPT เดี๋ยวค่อยไปวันพรุ่งนี้อีกที
ผมไม่มีคำว่าอะไรจะพูดนอกจากชีวิตคุณจะเปลี่ยนไป <laughs>
เรื่องเรื่องนั้นปล่อยให้เป็นอนาคตที่ไม่ถึงไม่กี่นาทีนี้ที่เราจะโดน
เยี่ยม แป๊บหนึ่งนะทุกคน อย่างงี้ อะ เรื่องแรกก่อน
ก่อน
ตอนเนี้ย มันแชร์แท็กยิมเด็กเหี้ย โอเคครับ แป๊บหนึ่งพี่ เอ่อ ผม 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 เอาปิด ปิดคอมเมนต์ไปก่อนนะ อันนี้นะ พี่แอ๊กออกไปจากสายตาผมสักครู่นะครับ <chuckles> อ๋อ เดี๋ยวก็โดนด่าอีกแป๊บนึง โอเค เอ่อ อย่างงี้ ตอนนี้ ราคา เอ ซี ที เนี่ย มันห่างกันอยู่ประมาณ แปด เท่าตัว ซึ่ง แปด เท่าตัวเนี่ย แปด เท่าตัวมันอยู่ที่ประมาณ ณ วันนี้ และพรุ่งนี้สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกำลังจะออกมา มันจะส่งผลต่อราคา เอ ซี ที ทั้ง วี สอง และ วี สี่ ฮะ ส่งเรียอ๋อ ให้พี่ช้าง อ๋อ นอกออก
พี่ช้าง พี่ช้างช่วยพิมพ์ยิมเด็กเหี้ย สาม อันน่ะ <laughs>
อ่าแบน
<laughs>
<chuckles>
แป๊บนึงนะ ช่วงนาทีนี้กอบโกยก่อน ทุกคน ทุกคนพิมพ์แฮชแท็กกันมาคนละที เผื่อทุกคนจะได้ warrior คนละตัว นี่ผมทำเพื่อทุกคนเลยนะ
<chuckles> ทำไมอะ พี่ต้องก๊อบยิมเด็กเหี้ยด้วยเหรอ หรือไง? <chuckles>
<laughs> โอ้ย ไม่ต้องไปไหนแล้ว ไม่ต้องคุยกันแล้ว เนื้อหงเนื้อหา เอา เดี๋ยว ใครอีกคนหนึ่ง อ่า คุณ
อ้าว
คุณวร
ได้
อ่า อันนี้ อันนี้ไม่ได้พิมพ์ อันนี้พูดออกมาเลยนะ <laughs> โอ้ย พอ <laughs> โอ้ย รีแคปไม่ไหวละ แป๊บนึงนะสติยังไม่มา
อืม <chuckles>
อ่า
ยังไม่มี
อ่า
ขำ <chuckles>
โอเคนะ เคลียร์ก่อนนะ
<chuckles> จ้ะ
ไม่ ผมมาเคลียร์กับตัวเองก่อนนะ โอเค
<laughs> เอาตั้งสติลูก <laughs>
อ่ะ <laughs> พรุ่งนี้ มันจะมีบางสิ่งบางอย่างออกมา ในขณะเดียวกันเนี่ย ในช่วง สี่ห้า วันที่ผ่านมาเนี่ย ก็ไม่ได้เป็นผลงานของพี่แอ๊ก ไม่ได้เป็นผลงานกับของเจ๊ ที่มันเกิดขึ้นมาได้ เพราะมันมีคนเข้าไปช้อนซื้อที่ไม่เกี่ยวข้องกับทางฝั่งพี่แอ๊ก ตรงเนี้ยเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมาจาก เอ ซี ที Holder และสิ่งที่ เอ ซี ที Holder ทำ เขาก็ทำด้วยความที่เหมือนเขารู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าใบใหม่ก็ดี ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าใบเก่าก็ดี มันถูกกระจายอยู่ทั่ว ตอนนี้ทีละหมื่นดอล ห้าพันดอล สองหมื่นดอล อันเนี้ยวอลลุ่มแรงด้วย เพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนรู้ไว้และเข้าใจ เพราะตอนแรกแว็บแรกผมก็เข้าใจว่าเริ่มผลักดันราคาแล้วล่ะมั้ง แต่สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้มันไม่ใช่แบบนั้น พี่แอ๊กยังไม่ได้ขยับ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ กับสตาร์คที่กำลังจะเกิดขึ้น ในอนาคตไปจนถึงเป้าที่เราได้วางเอาไว้ อันนั้นแหละของจริง เพราะฉะนั้นนี่ยังไม่ใช่จุดเริ่มต้น ยังไม่ใช่วอลลุ่มที่แท้จริง ที่มันกำลังจะเกิดขึ้น ก็ขอแสดงความยินดีกับคนที่วาง แอล พี เอาไว้ด้วยก่อนหน้านี้ แล้วก็แสดงความยินดีกับ เอ ซี ที ที่กำลังจะดีขึ้นอีก step หนึ่ง แล้วก็ดีใจกับ holder ด้วยที่ถือทั้ง วี สอง และ วี สี่ ซึ่ง วี สอง กับ วี สี่ เองก็จะดีกันคนละแบบ วี สี่ เองอ่ะจะดีในรูปแบบของการมีอนาคต ส่วน วี สอง จะดีในแง่ของคนที่เคยถือมันมาก่อน เพราะฉะนั้นตรงนี้อยากให้ทุกคนโฟกัสกับมันดีๆ สำหรับ วี สี่ ในวันพรุ่งนี้ยังไงก็ดี พรุ่งนี้นะ ยังไงก็ดีขึ้น ในทั้งโครงสร้างราคา โครงสร้าง Infrastructure ดีขึ้นทั้งหมด และในสิ่งที่จะทำตอนที่ช่วงผมมาดูไบก็คือ หนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของข้อมูล แล้วก็ได้เรียนกับพี่แอ๊กเพิ่มเติม แล้วก็เจอกับคนสำคัญสำคัญ เพราะฉะนั้นทุกประสบการณ์ที่เจอหลังจากนี้ก็จะนำมาแชร์ วันนี้ยังไม่ได้เจอ แต่เมื่อคืนเจอดีเฉย แต่ยังไม่ได้เจอ ยังไม่ได้เจอคนดีๆ นะครับ โอเค ดี ไม่ ไม่ใช่คนที่นอกเหนือจากพี่แอ๊ก แป๊บนึงนะ คนข้างหูผมกระซิบว่าอะไรนะ เอ่อ แล้วพี่แอ๊กไม่ดีเหรอ ไม่ ไม่ใช่คนละเรื่องครับ แป๊บนึงนะ เผื่อเสียงมันเข้า นะ ผมจะบอกว่าคนอื่นที่นอกเหนือที่จะมาส่งเสริม เอ ซี ที ส่งเสริมในส่วนของ partner ของพี่แอ๊ก ตรงนี้ยังไม่ได้เจอ เดี๋ยวถ้าได้เริ่มเจอก็จะมา recap ในแต่ละวัน เพราะฉะนั้น อ๋อ เจ๊อะเจอแล้ว อัน เจ๊อะเจอแล้ว แต่ว่าคนสำคัญที่เป็นเฟสรอบนอก อันนี้ยังไม่ได้เจอ แต่ก็เหมือนมีกำหนดการมีแผนแล้วระดับหนึ่ง แล้วก็เป็นเดือนที่คนสำคัญสำคัญจะอยู่ดูไบเป็นเดือนท้ายๆละนะครับ เพราะฉะนั้นเจออะไรก็จะมา recap กัน แต่ในส่วนของการขนส้ม ในส่วนของการตีบอส ผมอยากให้ทุกคนวางแผนในส่วนนี้นิดนึง เพราะว่า Social Score ก็ต้องทำในส่วนของ จี บี Station อันนี้เข้าใจ ในส่วนของเรื่องที่จะต้องตีบอสก็เข้าใจ ในส่วนของเรื่องขนส้มก็เข้าใจ แต่จะบอกว่ามันจะมีช่วงของมันอยู่ อย่างเฟสนี้ควรตีบอส เราก็อัดกับบอสก่อน เฟสนี้ควรขนส้มก็ขนขนส้มก่อน เพราะเมื่อวันก่อนเราคุยกันไปแล้วว่า สิ่งที่สำคัญที่สุด คือการที่ เอ ซี ที วี สี่ กลายเป็น Primary Pool สิ่งที่ดีรองต่อมาก็คือในส่วนที่ทุกคนถือ วี สอง อยู่กลายมาเป็น วี สี่ ได้ เพราะฉะนั้นแล้วในส่วนนี้คือส่วนสำคัญมากที่สุด แล้ววันนี้ยังได้มีเรื่องที่แบ็กสอนอีกเรื่องหนึ่งเรื่องการเงิน ของโลกเก่าที่มีการพิมพ์เงินด้วยกระดาษ กับเรื่องของ อี เอส ซี และ Smart Contract ของ เอ ซี ที ที่มันต้องมี อี เอส ซี ไปตลอด หนึ่ง คือเรื่อง Security สอง คือเรื่องของการ stamp serial number ว่าไม่ว่าใครจะไปมิ้นเหรียญเพิ่ม ไม่ว่าใครจะทำอะไรก็แล้วแต่จะไม่สามารถทำได้ ต่อให้บล็อกเชนโปร่งใสนั่นเรื่องหนึ่งแล้วนะ แต่ตรงนี้จะมากำกับในส่วนนี้ เพราะ อี เอส ซี เป็นตัวป้องกันที่ดีที่สุดในส่วนของ Supply ที่ไม่ใช่ Supply จริงๆใน วี สี่ เพื่อควบคุมในส่วนของแรงขายและ volume ที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคต เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้เป็นตัวอีกตัวหนึ่งที่ส่งเสริมในสิ่งที่เราทำอยู่แล้ว มันใหม่ในแง่ของการที่ช่วยแก้ไขปัญหา เพิ่มเติมในสัดส่วนที่ควรจะเป็นปัญหาของคุณไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Social Fi Coin ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการขนส้ม ในเรื่องพวกนี้เองก็จะมีส่วนช่วย และในขณะเดียวกัน พรุ่งนี้และวันถัดๆไปไม่ใช่แค่ สี่ วันที่ผ่านมา เอ ซี ที เองก็ดีอยู่แล้ว ดีอยู่แล้วในที่นี้ไม่ใช่ดีตั้งแต่มันเกิดมานะ เกิดมาดีแบบหนึ่ง Zero Initial Supply แก้ไขปัญหาตั้งแต่จุดเริ่มต้น ต่อมาเสร็จปุ๊บ สี่ ปี Supply ครบ เริ่มเข้าสู่ Infrastructure พอกำลังจะเข้าสู่ปีที่ ห้า เรื่องราวดีๆก็จะมีเพิ่ม เพราะด้วยความที่ปีที่ สี่ ทำเอาไว้ดีมากแล้ว ปีที่ ห้า ก็จะดีกว่าเดิม เพราะฉะนั้นแล้วเราไม่ overclaim ละ เราไม่พูดอะไรที่มันแบบมีโอกาสจะเกิดขึ้น แต่เราจะพูดและวิเคราะห์สิ่งที่เกิดขึ้นแล้วเท่านั้น เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้เดี๋ยวรอดูกันแล้วเราจะมา recap มาพูดคุยแล้วมาอัปเดตกันอีกทีหนึ่ง ในส่วนของวันนี้ อ่า ทุนไม่หนาเอง ในท้ายที่สุดผมจะบอกว่า เอเซท ดอท คอม เองจะเป็นประตูที่ช่วยคุณ ในส่วนของ เอเซท ดอท ไฟแนนซ์ เองก็จะเป็นส่วนอีกส่วนหนึ่งที่ช่วยเสริม เพราะฉะนั้นทำทั้งสองอย่างในเวลาเดียวกันตามกำลัง แต่ผมจะบอกเหมือนเดิมว่าพื้นฐานเดิมครับ รักษาตัวอยู่ในเกมเจ้าให้ได้ เพราะเกมเจ้าไม่ใช่เรื่องของทุนหนาไม่หนาอย่างเดียว เป็นเรื่องของเวลาด้วย เพราะฉะนั้น manage นิดนึง แต่ในส่วนของแผนเดิมที่วางเอาไว้ในส่วนของอ่า Asset Room Chat ตรงนี้ยังอยู่ในไทม์ไลน์เดิม ในส่วนต่อไปเป็นส่วนของ Asset Vault เพราะฉะนั้นแล้ว Asset Room กับในส่วนของ Live Streaming Asset Room แล้วก็ Chat เนี่ย มันจะต้องดีก่อนที่จะเกิดการโปรโมท จี บี Station พอหลังจากนั้นยิ่งเขาเร่งมากเท่าไหร่ก็ตาม ยิ่งผลลัพธ์ในการช่วยที่เราเข้าไปแก้ไขปัญหา เข้าไปคอมเมนต์ เข้าไป complain ใช้งาน มันจะทำให้ในส่วนนี้ไวขึ้น เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็น Asset Room ที่กำลังจะออกมา ไม่ว่าจะเป็น ในส่วนของแชทที่กำลังจะออกมา และก็ในส่วนของ Asset Vault ถ้ามีอะไรให้ช่วย ทุกคนต้องช่วย ไม่ได้ช่วยเพื่อแค่ระบบอย่างเดียว ช่วยเพื่อที่เราจะพิสูจระบบนี้ให้เสร็จ และเราจะมีส่วนได้ส่วนเสียกับระบบนี้อีกทีหนึ่ง ถ้าไม่ช่วย มันก็ช้า ช้าใครเสียผลประโยชน์ เราก็เสียผลประโยชน์ร่วมกับเขา เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้ามันเร็วเราก็ได้ผลประโยชน์ร่วมกับเขา ถ้ามันช้าเราก็ได้ผลประโยชน์ช้าร่วมกับเขา เขาถึงได้เรียกว่าเจ้าไง เพราะมีส่วนได้ส่วนเสียร่วมกับเขา และดับจับตาดูราคา เอ ซี ที วี สี่ ในวันพรุ่งนี้เอาไว้ด้วย เพราะว่าตอบไม่ได้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้น แต่ในส่วนของ Infra ดีแน่นอน Recap ก็จะประมาณนี้ครับ เพราะฉะนั้นในส่วนที่ทำได้จะทำให้ดีที่สุดในการมาครั้งนี้จะต้องไม่เสียเปล่า แล้วก็ในส่วนไหนที่เอามาแชร์ได้นะครับ ก็จะเอามาแชร์ ไม่ว่าจะเจอใคร